สั้นๆเสริมที่คุณสุชัยได้พูดก็ค่อนข้างครบอยู่แล้วนะครับในเรื่องผู้นำเนี่ยผมคิดว่า สิ่งที่สำคัญก็คือจะต้อง เน้นเรื่องผลประโยชน์ของส่วนรวมเป็นหลัก นะครับแล้วก็มีความโปร่งใส มีความมุ่งมั่นในการที่จะผลักดันให้เกิดขึ้นได้นะครับ แล้วก็ทุกเรื่องเนี่ยผมคิดว่า จำเป็นที่จะต้องกล้าตัดสินใจ นะครับหลายๆหลายๆอย่างเนี่ยเราฟังกันมานานมากนะครับแต่เนื่องจากไม่มีการตัดสินใจเนี่ยมันไปไม่ได้ แล้วคือไม่ต้องกล้าเสี่ยงครับผมคิดว่า ผู้นำ นะครับมีความรู้อยู่แล้วนอกเหนือจากผู้นำเองเนี่ยก็ยังมีทีมงานนักวิชาการอะไรที่มีความรู้เยอะแยะไปหมดนะครับปัญหาก็คือว่า ทุกเรื่องที่จะทำเนี่ยไม่มีอะไรที่ดี 100% แย่ 100% ถูกไหมครับผมยกตัวอย่างเช่นง่ายๆเรื่อง FTA นะครับผมคิดว่าช่วง หลายปีที่ผ่านมาก็เงียบหายไป แน่นอนถ้าฟังสองฝ่าย ปัญหาของเราก็คือว่าคนที่เสียงดังมักจะเป็นคนที่เสียผลประโยชน์ เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเราเอาแต่ฟังอย่างเดียวเนี่ยนะครับโดยไม่นำเอาข้อเท็จจริง นะครับที่มีอยู่แล้วเนี่ยมาพิจารณาเนี่ยแล้วตัดสินใจเนี่ย อะไรก็ทำไม่ได้แล้วก็จะเห็นว่าเรา ไม่ได้ทำอะไรเลยหลายๆเรื่องก็เพราะว่า ไม่มีความ มุ่งมั่นในการที่จะทำแล้วก็ไม่กล้าที่จะตัดสินใจนะครับก็ฝากไว้เท่านี้ขอบคุณครับ
ค่ะขอบพระคุณมากค่ะตอนนี้ก็ 11 นาฬิกาเกือบ5 นาที ก็ขออนุญาตเบรก 15 นาทีทานกาแฟแล้วขอทุกท่านกลับมาตรงเวลาจะได้ฟังคำถามจากฟลอร์ ไปที่ไมโครโฟนได้เลยนะคะถ้าท่านใดอยากจะถามคำถามท่านใดก็ดีตรงนี้ก่อนเรียนเชิญเลยค่ะ
ครับสวัสดีครับ ครับสวัสดีครับ ผมคุณเดชจานิกานะครับ จะขอเรียนถาม คุณดุสิตนะครับผมคำถามค่อนข้างจะยาวไปนิดนึงครับเลยต้องทำเป็นโน้ตลงไปนะครับ ที่ผ่านมานะครับจนถึงวันนี้เนี่ย ทุกคนเนี่ยก็ล้วนพูดถึง ทิศทางนโยบายของภาครัฐบาลนะครับ ต่อการบริหารทางเศรษฐกิจ ของประเทศนะครับก็วิจารณ์กันว่าทิศทางและแนวนโยบายของรัฐบาลที่ผ่านๆมาทุกชุดเนี่ยนะครับอาจจะรวมถึงรัฐบาลชุดนี้ด้วยนะครับก็ไม่ได้ทำให้เรามีความหวังต่อภาคเศรษฐกิจ ต่อการพัฒนาเศรษฐกิจที่ถูกต้องนะครับเท่าไหร่นักหรือทันกับ ความเปลี่ยนแปลงในบริบทโลกนะครับ ซึ่งสิ่งเหล่านี้เราก็ตระหนักกันมาเป็นอย่างดีแล้วก็ มีความรู้สึกว่าเราก็ ทำหัวใจกัน เมื่อวานท่านอาจารย์สมคิดก็ได้ชี้ให้เห็นถึงความ มิติหลายด้านนะครับ ที่เราก็มีความรู้สึกว่า ภาคเศรษฐกิจของเราเนี่ยไปในทิศทางที่ไม่ถูกต้องนะครับ เป็นภาพใหญ่นะครับ ผมอยากเรียนถามอย่างนี้ครับว่าบทบาทของสภาหอการค้าแห่งประเทศไทยนะครับ ซึ่งคุณดุสิตได้อยู่ตรงนั้นนะครับ ซึ่งที่ผ่านมาคนข้างนอกมองอย่างนี้ครับ มองว่าสภาหอการค้าไทยหรือแม้แต่องค์กรอื่นที่เกี่ยวกับด้านเศรษฐกิจไม่ว่าจะเป็นสมาคมอุตสาหกรรมไทย สมาคมธนาคารไทย สภาอุตสาหกรรมการท่องเที่ยวนะครับ เป็นบทบาทที่ ดูเหมือนว่าเข้าไปมีส่วนร่วมในการ ให้ความช่วยเหลือรัฐบาล หรือให้ข้อเสนอแนะ หรือแม้กระทั่งคิดว่าได้เข้าไปมีส่วนในการ กำหนดแนวทางหรือให้แนวทางนโยบายที่ถูกต้องแก่รัฐบาลทุกชุดที่ผ่านมาครับ รวมถึงรัฐบาลชุดนี้ เมื่อเป็นดังนี้แล้วเนี่ยผลมันออกมาเป็นอย่างนี้ครับว่า หลายคนก็มองว่า ความล้มเหลวหรือทิศทางที่ไม่ถูกต้องของการพัฒนาเศรษฐกิจของประเทศเราเนี่ยนะครับ เป็นส่วนที่ทางสภาหอการค้าหรือทางภาคเอกชนเหล่านั้นเนี่ยต้องมีส่วนในการ รับผิดชอบหรือว่ามีความ ทำงานที่ไม่มีประสิทธิภาพเท่าไหร่นักหรือไม่นะครับ ซึ่งตรงนี้เลยอยากเรียนถามคุณดุสิตว่าจริงๆแล้วเนี่ยเรามีส่วนในการเข้าไปมีส่วนในการกำหนดแนวทางเศรษฐกิจหรือนโยบายเศรษฐกิจมากน้อยแค่ไหนอย่างไรในระดับรัฐบาล จากการที่เราได้ถูกเชิญ ได้เสนอข้อเสนอแนะต่างๆเข้าไปครับผม
ก็ต้องถือว่าภาคเอกชนทั้ง3ส่วนเนี่ยไปเข้าร่วมในการประชุมคณะกรรมการภาครัฐและเอกชนที่เรียกว่ากรอเนี่ยนะครับ มี4สถาบันหอการค้าสภาอุตสาหกรรมไทยสมาคมธนาคารและสมาคมและสภาอุตสาหกรรมท่องเที่ยว4อันเข้าเป็นส่วนร่วมในการประชุมคณะรัฐมนตรีเศรษฐกิจก็ต้องถือว่ามีส่วนสำคัญในการที่จะช่วยให้ข้อเสนอแนะให้คำแนะนำหรือท้วงติงในสิ่งที่ไม่เหมาะสมเนี่ยนะครับก็ต้องถือว่าทำงานด้วยกันเอาล่ะที่ผมพูดถึงว่า แต่การกำหนดวิสัยทัศน์ของประเทศเนี่ย เราอาจจะยังมีส่วนน้อยนะครับวิสัยทัศน์ของประเทศเนี่ยอาจจะดำเนินการโดยสภาพัฒน์ อาจจะดำเนินการโดยภาพรวมในการทำงานทั้งหมดซึ่งอันนี้เนี่ยผมยังคิดว่าต่อไปภาคเอกชนน่าจะต้องมีส่วนในการร่วมพวกนี้มากขึ้น การกำหนดวิสัยทัศน์ที่มันกว้างเนี่ยไม่ใช่ไม่ดีนะครับมันก็เป็นเรื่องที่ดีให้มันกว้างแต่การนำวิสัยทัศน์อันนั้นไปสู่การปฏิบัติเลยเนี่ยมันคล้ายๆว่ามันไปไม่ถึง ภาพกว้างวิสัยทัศน์ดีแต่ลงไปถึงภาคปฏิบัติของจังหวัดเนี่ยมันแปลไม่ออก วิธีการทำงานของเราแค่ว่าสภาพัฒน์มีผู้ที่เป็นภาพรวมทั้งสิ้น แต่การปฏิบัตินั้นเนี่ยมันต้องปฏิบัติตามกระทรวงต่างๆ และมีการประสานซึ่งกันและกันและนำไปสู่จังหวัด การทำงานที่ผ่านมาทั้งหมดเนี่ยมันขาดตรงกลาง ด้วยเหตุนี้ครับหอการค้าไทยถึงคิดว่าเพื่อให้ทำมันครบถ้วนเนี่ยมันต้องมาใส่ตรงกลางให้ได้ ภาพรวมในการเป็นแมกโครหรือที่เรียกว่าเป็นภาพรวมภาพใหญ่ของประเทศเนี่ยกำหนดไว้กว้างพอแต่เมื่อกำหนดไปถึงรายจังหวัดแล้วเนี่ยมันออกมาไม่ได้หรอก เราถึงต้องเอาส่วนที่จะเป็นของที่เราพูดถึง7ธุรกิจเนี่ยกับเอา18กลุ่มจังหวัดเนี่ยเข้ามาดู เรามาดูที่ว่าแต่ละจังหวัดเนี่ยมีจุดเด่นที่ไหนจุดอ่อนที่ไหนโอกาสยังไงบ้างเอาจุดเด่นอ่อนต่างๆนั้นครับไปดูที่ว่ามันสามารถที่จะเสริมสร้างให้แต่ละจังหวัดเนี่ยพัฒนาตนเองไปสู่จุดมุ่งหมายในการทำให้ทั้งธุรกิจทั้ง7กลุ่มเนี่ยเจริญเติบโตได้ยังไงอันนี้นะครับจะเป็นแผนปฏิบัติที่ชัดเจนคราวนี้ในอดีตที่ผ่านมาที่ว่าเราถือว่ามีภาพของแมกโครเป็นภาพรวมแล้วเนี่ยจบแล้วแต่มันถึงเดินหน้าไม่ออกครับแต่ในอดีตมันทำได้เพราะว่าการปรับปรุงเรื่องโครงสร้างพื้นฐานเนี่ยมันมาจากส่วนกลางก็คือคุณไปสร้างถนนคุณไปทำสะพานอะไร108มันมาจากส่วนกลางทั้งสิ้นนะครับคุณพูดถึงเรื่องการส่งเสริมการส่งออกคุณก็พูดถึงว่าคุณดำเนินการมันส่วนใหญ่เป็นส่วนกลางแต่จากนี้เป็นต้นไปเนี่ยการทำงานทุกสิ่งเนี่ยมันขึ้นอยู่กับแต่ละจังหวัดแต่ละกลุ่มจังหวัดละเพราะฉะนั้นถ้าเราไม่มีแผนอันนี้ออกมาชัดเจนเนี่ยมันปฏิบัติไม่ได้นะครับ เพราะฉะนั้นก็ต้องถือว่าในอดีตนั้นเนี่ยการวางภาพรวมเนี่ยยกตัวอย่างลองดูง่ายๆอุตสาหกรรมขณะนี้เราพยายามทำทุกเรื่องนะฮะอุตสาหกรรมที่เกี่ยวกับอุตสาหกรรมอิเล็กทรอนิกส์ก็อยากทำอุตสาหกรรมที่อยากทำกับรถยนต์ก็อยากทำอุตสาหกรรมที่เกี่ยวข้องกับรองเท้าผ้าใบก็อยากทำอุตสาหกรรมที่ทำเรื่องอาหารก็อยากทำเราอยากทำทุกเรื่องเลย แต่ความสามารถของประเทศไทยความสามารถของ สิ่งที่เรามีอยู่เนี่ยมันมีจำกัด เราต้องมาคิดดูให้รอบคอบว่าในสุดแล้วอุตสาหกรรมที่เกี่ยวข้องกับที่ว่าเป็นเรื่องของแรงงาน ต่ำๆเนี่ย มันควรหรือเปล่าที่ดำเนินการต่อ มันต้องเลือกหรือเปล่าว่าอุตสาหกรรมไหนที่เป็นแรงงานที่มีทักษะสูงขึ้นอันนั้นเนี่ยคือสิ่งที่เราต้องทำอย่างจริงจัง อันไหนที่เป็นแรงงานที่มันเป็นพื้นฐานเนี่ยมันเคยทำเมื่อ 20 ปีที่แล้วเนี่ยมันต้องเตรียมตัวเลยนะครับอย่างอุตสาหกรรมยกตัวอย่างง่ายๆอุตสาหกรรมรองเท้าเนี่ย 20 ปีที่แล้วเนี่ยถามว่าถูกไหมถูกต้องแต่เราต้องเตรียมตัวนะ 20 ปีที่แล้วว่าอีก 20 ปีต่อมานั้นเนี่ยอุตสาหกรรมรองเท้านั้นเนี่ยมันต้องหมดจากประเทศไทยไป คนงานที่ทำเรื่องรองเท้าเนี่ยจะต้องมีทักษะดีขึ้นมันต้องไปเกี่ยวข้องอุตสาหกรรมที่เกี่ยวข้องกับอาหารอุตสาหกรรมแรงงานหรืออุตสาหกรรมที่เกี่ยวข้องกับทักษะของคนงานที่ดีขึ้นไม่ใช่เก็บเขาทำเรื่องรองเท้าอย่างเดียว อุตสาหกรรมประเภทอย่างนี้เราต้องคิดที่ส่งไปที่ลาวส่งไปที่เขมรเพื่อคนลาวคนเขมรเนี่ยเขาจะมีค่าแรงถูกกว่าเราแน่นอนเราก็จะเก็บเฉพาะสินค้าที่มีคุณภาพดีขึ้น แต่วิธีการคิดของเราเนี่ยเราพยายามที่จะเก็บทุกอย่าง ที่ทำอยู่เนี่ยสังเกตดูครับการส่งเสริมอุตสาหกรรมเนี่ยเราทำทุกอย่างที่อยากจะเก็บไว้ทั้งหมดเลยแต่ในสุดแล้วเนี่ยตอนนี้มีปัญหาอะไรปัญหาก็คือว่าแรงงานไม่พอ ต้องไปเอาแรงงานต่างด้าวเข้ามาใช่ไหมอันนี้ถามว่าแล้วมันเป็นประโยชน์หรือเปล่ามันก็ต้องถึงเวลาเลือกอย่างจริงจังนะจะเลือกได้เนี่ยภาคเอกชนเนี่ยถึงต้องไปคิดทำไอ้7ธุรกิจอันเนี้ยเริ่มต้นกันก่อนว่าถ้าเป็นแผนของเราเนี่ยเราจะไปบัตรอย่างเนี้ยนะครับแล้วถ้าเป็นแผนที่มันยั่งยืนเนี่ยมันก็สามารถจะมีความชัดเจนมากขึ้นนั่นก็ต้องถือว่าเรามีส่วนในการที่ทำงานร่วมกับรัฐแน่นอนไม่มีเอกชนคนไหนนะครับที่พยายามจะขัดกับรัฐ เราต้องทำงานร่วมกันเพียงแต่ว่าถ้ามันทำงานในแผนรวมที่มันกว้างขวางมากยิ่งขึ้นและทำให้ชัดเจนมากขึ้นเนี่ยจะทำให้การปฏิบัติ จากแผนเนี่ยออกมาเป็นผลเนี่ยชัดเจนมากยิ่งขึ้นมันผมหวังว่าหลังจากที่เรามีแผนของเราชัดเจนออกมาแล้วเนี่ยการปฏิบัติก็เป็นไปตามแผนนั้นๆแล้วเนี่ยผมเชื่อว่าการทำงานจะมีความสมดุลมากขึ้นนะครับและการประสานระหว่างภาครัฐด้วยกันทั้งหมดเนี่ยมันก็คงจะดีกว่าที่เป็นอยู่ปัจจุบันครับ
ท่านอื่นมีคำถามอีกไหมคะ เมื่อสักครู่มีด้านหน้าเชิญค่ะท่าน
ดิฉันนวิภาอินทรทัศน์นะคะ